สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะคะ ก็ใบนี้นะคะถูกใจสายมินิมอลแน่นอนนะคะ เพราะว่า เรียกว่าไม่ยกซุ้มเป็นหน้าโอแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้เนี่ยไม่ได้หนักมากนะคะ แอบ spoil ไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ชมสภาพของตลับไปพลางๆนะคะ ใบนี้ก็สภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มี พี่ท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้ที่หน้าตู้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ minimal style ด้านข้างก็เป็นสนิทดีนะคะ แล้วการแกะลายต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็ นี่เลย ชวับ ก็นี่ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นสนิทดีเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายเดียวกับด้านที่แล้วนะคะ ที่รีวิวไปนะคะ นี่ ค่อยๆ ซูมให้เห็นถึง detail นะคะ detail ฝุดๆ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ยังสภาพดีจริงๆนะคะ ก็ แบบนี้ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องรอ สั่งทำด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็นไม่ยกซุ้มเหมือนด้านหน้านะคะ ก็งานมินิมอลมินิมอลมินิใจนะคะ หลายท่านก็ชอบนะคะ ก็ไม่ได้หนักมาก ใช้งานได้สบายๆนะคะ เชิบ มือสั่นหรือเปล่า เพิ่งไปออกกำลังกายมานะคะ มือเลยสั่น แล้วห่วงนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพใช้ได้นะคะ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามประสาของมือสองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสภาพของตลับเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าไม่หนักมากนะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 7.60 กรัมนะคะ ก็ราคาแบบสบายกระเป๋านะคะ ใช้แบบไม่ซีเรียสมากนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือถ้าไหนเนี่ยมีงบ เรียกว่าจำกัดงบไว้ ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นตลับอีกใบหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็ เรียกว่าเบาๆนะคะ ใช้แบบ สบายๆได้นะคะ อย่างใบนี้นะคะ ก็ เขาก็ขึ้นหน้าพลาสติกมานะคะ เราก็ลองยางนะคะ ก็ได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเลี่ยมกันน้ำนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาเปิดให้ชมด้านในกันดีกว่า เราจะได้วัดขนาดนะคะชวับ นี่ยังแน่นอยู่เลย บานพับไม่หลวมนะคะ แล้วก็ขนาดของด้านในนะคะ ความกว้างด้านในจะอยู่ที่ 2.6 เซนนะคะ ส่วนความสูงด้านในจะอยู่ที่ 3.1 เซนนั่นเองนะคะปิด เกือบปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดตรงขนาดของหน้าจอ ขนาดของหน้าจอนะคะ ความกว้างหน้าจอจะอยู่ที่ 2.3 เซน ส่วนความสูงนะคะจะอยู่ที่ 2.8 เซนนั่นเองค่ะ ก็ใบนี้นะคะอย่างที่บอกว่าหนัก 7.6 กรัมนะคะ ก็น้ำหนักกำลังเรียกว่าเบาๆสบายๆนะคะ แล้วก็ท่านไหนสนใจตลับใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับ ในทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ ก็ใส่เป็นปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะคะ หรือว่าจะเป็นปิดตารุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็เป็นมือสองเนี่ยเราสามารถ adapt ไปได้นะคะ นี่เลยค่ะ หรือว่านะคะตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง Line @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ก็ หรือจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาลองตลับมาได้เลยนะคะ มาแวะมาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ความจริงร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชวบ